Microsoft ได้สารภาพแล้ว สอง ฟีเจอร์ใน Windows หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบที่อาจทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณช้าลงอย่างมีนัยสำคัญ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า Microsoft ได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าระบบปฏิบัติการ Windows 11 และ Windows สิบ มีฟีเจอร์อยู่ สอง อย่างที่อาจทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์ของคุณ ช้าลงอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าฟีเจอร์เหล่านี้จะถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานที่ดีก็ตาม ก่อนหน้านี้ Microsoft ได้เคยให้คำมั่นสัญญาว่าอัปเดต Windows 11 เวอร์ชัน ยี่สิบห้า เอช สอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด จะมีประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นก่อนๆ ยี่สิบสี่ เอช สอง และ ยี่สิบสอง เอช สอง อย่างมากโดยเฉพาะในด้านความเร็วและการตอบสนองของระบบแต่ล่าสุด บริษัทก็ยอมรับว่าองค์ประกอบบางอย่างในระบบอาจกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องลดลงจริง หนึ่ง การซิงค์ไฟล์ OneDrive ที่ทำให้เครื่องช้าลง Microsoft ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการซิงค์ไฟล์กับ OneDrive ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญสำหรับ Windows สิบ และ Windows 11 นั้นแม้ว่าจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงไฟล์จากอุปกรณ์ใด ก็ได้ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และช่วยสำรองข้อมูลในกรณีที่เครื่องเกิดความเสียหาย หรือสูญหายแต่กระบวนการซิงค์ในแบบเรียลไทม์นั้นกลับกินทรัพยากรของเครื่องโดยตรง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการอัปโหลด หรือดาวน์โหลดไฟล์มากมาย เช่นการซิงค์โฟลเดอร์ Documents Desktop หรือ Pictures ขึ้นคลาวด์ ซึ่งจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์หน่วงช้าอย่างเห็นได้ชัดในบางช่วงเวลา Microsoft แนะนำว่าหากรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ช้าลงควรลอง หยุดการซิงค์ OneDrive ชั่วคราว แล้วสังเกตดูว่าประสิทธิภาพดีขึ้นหรือไม่ ซึ่งวิธีนี้จะไม่ทำให้ไฟล์ในเครื่องเสียหาย และสามารถกลับมาซิงค์ต่อได้เมื่อใดก็ได้ นอกจากนี้ Microsoft ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในเวอร์ชันใหม่ของ OneDrive App for Windows 11 ที่เพิ่งจะเปิดตัวนั้น อาจมีการปรับปรุงระบบซิงค์เพื่อให้ใช้ทรัพยากรน้อยลง ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหานี้ในอนาคต สอง เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหว Visual Effects ที่ไม่ทันตั้งตัว อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Microsoft ยอมรับว่าส่งผลต่อความเร็วของระบบอย่างเห็นได้ชัดคือ เอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวและเงา ที่ใช้ในการตกแต่งอินเทอร์เฟซของ Windows 11 เพื่อให้ดูสวยงามทันสมัย Microsoft อธิบายว่าเอฟเฟกต์เหล่านี้เช่นการเลื่อนหน้าต่างอย่างนุ่มนวล Animation เงาที่รอบกรอบหน้าต่าง Shadow Effect และการ Fade In Fade Out ของเมนูต่างๆ จะใช้หน่วยความจำ แรม และพลังการประมวลผลจาก ซี พี ยู และ จี พี ยู เพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้คอมพิวเตอร์ที่มีสเปคต่ำ หรือมีแรมน้อยเกิดความรู้สึก หน่วง หรือ delay เมื่อมีการเปิดโปรแกรมจำนวนมากพร้อมกัน หากคุณต้องการปิดเอฟเฟกต์เหล่านี้ สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการ พิมพ์คำว่า performance ในช่องค้นหาของ Windows ทำการเลือก Adjust the appearance and performance of Windows ในหน้าต่าง Performance Option ให้เลือก Adjust for Best Performance แล้วกด Apply เพื่อปิดเอฟเฟกต์ทั้งหมด เมื่อปิดแล้วระบบจะมีลักษณะที่เรียบง่ายขึ้น แต่จะมีการตอบสนองที่เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ที่มีสเปคระดับเริ่มต้น เคล็ดลับเพิ่มเติมจาก Microsoft สำหรับการเพิ่มความเร็ว นอกจาก สอง ฟีเจอร์หลักที่กล่าวถึงไปแล้ว Microsoft ยังแนะนำวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วเครื่องคอมพิวเตอร์เช่น คอยอัปเดต Windows และ Driver ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ ตรวจสอบไวรัสหรือมัลแวร์ที่อาจทำให้เครื่องทำงานไม่ปกติ ล้างพื้นที่เก็บข้อมูลเพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการทำงาน ทำการรีสตาร์ทเครื่องเป็นระยะเพื่อเคลียร์หน่วยความจำชั่วคราว สำหรับ Windows สิบ ยังสามารถใช้ ReadyBoost เพื่อใช้ Flash Drive เป็นแคชในการเร่งระบบ แต่ Windows 11 ไม่มีฟีเจอร์นี้แล้ว ปรับการตั้งค่าเพจไฟล์ ไฟล์สำหรับการจัดการหน่วยความจำให้เหมาะสม เพื่อช่วยให้ระบบมีการทำงานที่ราบรื่นยิ่งขึ้นในเครื่องที่มีแรมขนาดเล็ก สรุป Microsoft ยืนยันว่าการซิงค์ไฟล์ OneDrive และเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวเป็น สอง ปัจจัยหลักที่ทำให้เครื่อง Windows ช้าลงได้จริง ถ้าหากต้องการเพิ่มความเร็วให้กับระบบคำแนะนำที่ดีคือการปิด หรือหยุดการซิงค์ชั่วคราว รวมถึงการปิดเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด โดยเฉพาะในคอมพิวเตอร์ที่มีแรมน้อยกว่า แปด จี บี การปรับแต่งเพียงเล็กน้อยเหล่านี้ สามารถทำให้ Windows 11 หรือแม้แต่ Windows สิบ ทำงานได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมเลย